สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด และคลิปนี้น้ำหนึ่งก็พาทุกท่านมาพบกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถัง เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำรถสภาพเดิมนะคะ ไม่มีกลับสีกันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5E ปี 2012 นะคะ เป็นโฉมปี 2012 ค่ะ ข้อดีของรถรุ่นนี้นะ อะไหล่หาง่ายนะคะ คล่องแคล่วว่องไว เป็นรถซิตี้คาร์ขับขี่ในเมืองก็ดี ขับออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1,500 สบายๆเลยออกต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เคยเป็นรถยอดนิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ไม่ตกรุ่นด้วยนะคะ ใครขับรุ่นนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แล้วคันนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 อันนี้เป็นโฉมปี 2012 นะคะ ก็รถ 11 กว่าปีแล้วก็ถือว่าอันนี้นะคะ รถยังสภาพเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆโลโก้ตรงกลางชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะได้ด้านหน้าเดิมสภาพยังสวยสภาพเดิมนะคะ ก็จะมีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้ในส่วนของกรอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะมีการเปลี่ยนกรอบไฟหน้ามาให้เจ้าของเดิมนะคะคันนี้เกริ่นก่อนว่าเป็นเจ้าของมือเดียวนะคะ คนขับนะคะเป็นผู้หญิงนะคะในเล่มนะคะเป็นเจ้าของมือเดียวใครได้ไปคันนี้มือสองแท้แน่นอนค่ะนะคะไมล์น้อยด้วยไมล์น้อยด้วยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นคนขับมือเดียวอันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ก็ไฟหน้านะคะมีการเปลี่ยนไฟหน้ามานะคะ ก็อาจจะไฟอาจจะเหลืองไปนะคะ ก็บางทีเขาก็จะเปลี่ยนไฟหน้าแต่ว่าในส่วนของ รถที่เกิดอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนค่ะ เราการันตีตรงนี้นะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็ก4รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะคันนี้เป็นแม็กขอบ 15 ในส่วนของยางนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้นะเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะอ่ะมาดูถัดไปค่ะคันนี้นะคะไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างแก้มใกล้ๆกับซุ้มล้อเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถอ่ะ น้ำหนึ่งให้ดูภายใน ตรงซอกซุ้มล้อนิดหนึ่งนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆอยู่แล้วนะคะ นี่เข้ามาทดลองขับได้ฟรีนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยคันนี้ก็ด้านข้างติด คิ้วกันกระแทกให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของฟิล์มค่ะ อันนี้เราติดฟิล์มให้ลูกค้าฟรี ใครสนใจคันนี้บอกน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ว่าด้านหน้าอยากเอาเท่าไหร่ด้านหลังรอบคันเท่าไหร่ อันนี้น้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ฟรี คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเนาะ แต่ว่าถ้าใครสนใจคันนี้น้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ฟรีค่ะนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะ กระจกเดิมนะคะ คันนี้กระจกเดิมที่เปิดด้านนอกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็อันนี้ก็มีเบ้าเสียบกุญแจค่ะ นี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มาดูภายในคันนี้นะคะภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำนะคะข้อดีของเบาะหนังก็คือทำความสะอาดได้ง่าย อ่ะมาดูในส่วนของซอกประตูตรงนี้ เนี่ยค่ะเราการันตีสภาพเดิมเลยนะคะประตูนะคะนี่ ไม่มีรอยบิดไม่มีรอยเบี้ยวกระจกด้านหลังก็เป็นกระจกเดิมนะคะนี่ รอยเมคอาร์ตเดิมๆเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะอ่ะเมื่อกี้น้ำหนึ่งยังไม่ได้ให้ดูประตูด้านหน้าเนาะเนี่ยค่ะ น็อตเดิมนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข สภาพเดิมสวยเลยค่ะคันนี้ สีบรอนซ์เงินสีเทานะคะเจ้าของขับมือเดียวผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 นี่ค่ะ เนี่ยรอยเมคอัพเดิมๆซีลซิลิโคนข้างประตูเดิมๆนะคะไม่มีรอยบิดไม่มีรอยเบี้ยว ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 0961984963นี่น้ำหนึ่งให้ดูรอยเมคอาร์ตนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมสวยเลยนะคะ เข้ามารับชมได้เข้ามาทดลองขับได้อันนี้รถคันนี้นะคะ ราคาถือว่าสบายกระเป๋านะผ่อนสบายๆผ่อนอยู่ที่ 5,000 ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะก็ใครที่กำลังหารถนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคันนี้ถือว่าขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆอ่ะมาดูด้านหลังฝั่งนี้กันอีกสักหนึ่งรอบค่ะนี่ นะคะ รอยเมคอัพสวยๆเลย เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวย นี่ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย อ่ะมาดูในส่วนของชนิดเชื้อเพลิงค่ะรองรับ E20 91 นะคะ E20 91 เบนซินแก๊สโซฮอล์นะคะแล้วก็ ล้อด้านหลังนะคะก็เป็น ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะคะได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็ก4รู แม็กขอบ15นิ้วนะคะในส่วนของยางนะคะอันนี้น้ำหนึ่งจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะอันนี้มันยางปี 2019 ยางปี 2019 เก่าไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะนะตรงนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเราดูแลให้ลูกค้านะคะแล้วเราก็การันตีในส่วนของโครงสร้างมี warranty หลังการขายให้30 วันด้วย อ่ะมาดูด้านท้ายค่ะนะคะอันนี้ก็คือมี ระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็กระจกค่ะ เป็นกระจกเดิม ด้านท้ายไม่ได้โดนหนักมานะคะ ไม่ได้โดนหนักถึงกระจกนะคะนี่ด้านท้ายสวยมากโลโก้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านซ้ายเขียนว่า Vios นะคะ ด้านขวาเป็นตัว E นี่นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ เปิดให้ดู อันนี้ก็สามารถนะคะไข จากด้านหลังหรือว่าเปิดจากด้านหน้าได้นะคะ ด้านข้างเบาะของคนขับเนาะ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีพลาสติกมีถาดรองให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ดูอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงกันค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ก่อนปล่อยนะคะ เราใส่ให้ครบ เนี่ยค่ะ ให้ดูในส่วนของซีลนะคะ ซิลิโคน นี่ไม่มีรอยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่มีรอยน้ำขัง สภาพสวยสมบูรณ์เลยเนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ นี่ร่องน้ำเดิม คันนี้ Toyota Vios รุ่นนี้นะคะ ไม่ตกนิยมนะ ยังยอดนิยมอยู่นะคะ ไม่ตกเทรน ก็ขับขี่ก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่น็อตเดิม ซีลซิลิโคนด้านข้าง สภาพสวยเลยนะคะนี่รอยเมคอาร์ตกลมๆ คมๆ ฝากระโปรงด้านท้ายเดิมนะคะ มีตาโตโยต้าอยู่ เนี่ยค่ะ น็อต สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ มาทดลองขับได้ใครสนใจนะคะ อยากหารถนะคะที่ เอาไว้ใช้งานนะคะ หรือเอาไว้ตลาดให้ภรรยารับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ขับไปขายของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรถคันแรก นะคะเป็นคันนี้ก็ได้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เบาะหนังสีดำกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังนะคะ มีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็มี ที่ใส่แก้วน้ำอยู่อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็มีอีกหนึ่งช่อง มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างก็เป็นสีดำนะคะ ที่เปิดสีดำกระจกเดิมรอบคันเลยนะคะคันนี้เนี่ยค่ะ ดู รอยเมคอาร์ตนะคะ ฝั่งนี้กันบ้าง รอยเดิมค่ะ ด้านข้างไม่มีชนมา เนี่ยค่ะ ไม่มีชนหนักมา สภาพรถเดิมนะคะ มาดูด้านข้างตรงนี้กันบ้างเนี่ยค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ นี่ ให้ดูรอยเมคอัพนะคะ คมคมกลมกลมชัดๆแบบนี้ ทั้ง4ประตู4บานเลย อ่ะมาดูด้านข้างฝั่งนี้อีกค่ะนี่ค่ะไม่ได้โดนด้านข้างมาด้วยนะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยให้ดูน็อตทุกจุด นี่ ประตูนะคะนี่ ด้านข้างอันนี้เราปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก่อนปล่อยเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานค่ะฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะอันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะก็คือพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอันนี้จะเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านในเรื่องของระบบเบรกนะคะก็จะมีเบรกเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะคะ BA นะคะ EBD เนาะแล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะคะก็อันนี้ก็เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทเนาะ ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 103,626 กิโลนะคะก็ถือว่าระยะทางไม่เยอะเลยนะคะมา 11 ปีนะคะวิ่งแค่แสนกับอีก 3,000 เองนะถือว่าไม่น้อยนะถือว่าไม่น้อยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะแล้วก็รองรับนะคะ CD FM AM นะคะแอร์จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะนะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมืออันนี้เป็น AUX นะคะอยู่ตรงนี้ Power Outlet อยู่ตรงนี้ นี่ คอนโซลด้านหน้านะคะก็ถือว่ากว้างนะคะรุ่นนี้หน้าจอนะคะหน้าปัดเลขไมล์จะอยู่ตรงกลางนะคะคอนโซลกลางนะคะรุ่นนี้โฉมนี้นะคะนี่แล้วก็กระจกมองหลังนะคะมีตัวปรับลดแสงนะคะไฟอ่านแผนที่นะคะอยู่ ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะคะโปร่งโล่งสบาย คันนี้ถือว่าคุ้มนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะคันนี้นะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะมก.นะคะอยู่ครบชัดเจนนะคะสติ๊กเกอร์แล้วก็อันนี้นะคะตัวปั๊มนะคะแล้วก็ตรงนี้ รอยเมคอาร์ตนะคะ กลมๆคมๆเหมือนเดิมนะนี่นะคะ เดิมๆเลย น็อตนี่นะคะด้านในด้านข้างข้างแก้ม ตัวปั๊มนะคะเบ้าโช้คเดิมสวย นี่ด้านข้างนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ในส่วนของไฟนะคะไฟจะมีการเปลี่ยนไฟมานะคะเพราะว่าไฟไม่ได้แท้เดิมแท้จากโรงงานนะคะไฟอาจจะเหลืองมีการเปลี่ยนไฟมานะคะตรงนี้ รถ 12 11 ปีแล้วเนาะก็อาจจะมีการนะคะมีการเปลี่ยนนะคะมีการเก็บงานรายละเอียดบ้างนะคะแต่ว่าการันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะเป็นเครื่อง VVTi นะคะแล้วก็ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่นะคะ อันนี้ก็คือด้านข้าง ให้ดูด้านข้างนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆด้านข้างนะคะ ตัวปั๊มเดิมๆ อันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ ไม่มีสะดุดเนาะใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ 0961984963 นะคะ หรืออีกเบอร์ 0954864565 เข้ามาทดลองขับได้ฟรี เข้ามาดูเข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมจริงๆ การันตีเลย คนขับมือเดียวนะคะ เดิมเป็นผู้หญิงด้วย ไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 3,000 กิโลกว่าๆถือว่าไมล์น้อยมากๆ รถ 11 ปีนะคะ สีบรอนซ์เงินสีเทานะคะ ก็ได้ติดคิ้วกันกระแทกมาด้วยนะคะคันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้อยู่ต่างจังหวัดค่ะ อยากซื้อรถคันนี้นะคะ กับน้ำหนึ่งหรือว่าที่เพชรยนต์นะคะ ก็เตรียมเอกสารให้ครบค่ะนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางเพชรยนต์ได้นะคะ เพียงแค่คุณเตรียมเอกสารให้ครบเลย พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ก็แค่มี 1 บัตรประชาชนค่ะ 2 ทะเบียนบ้านนะคะ 3 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ 4นะคะใบรับรองเงินเดือนนะคะ ก็ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ค่ะ ถ้าเป็นเครดิตอื่นๆ หรือว่าอาชีพอื่นๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ